วายวายจีนุบ
<laughs> บาจีนูไอ้เหี้ยเขาเซ็นนะกูว่า
ปรับภาพอะไรก็ปรับปกติครับสีสันสดใส
ใครไม่ออกใครมันพูดไป เรียนยิบหาย
กันเลยนะ ไปนะหูยอง
เมื่อกี้ไม่ออกใครมันพูดไว้
พูดว่าอะไร
ไวจีนุบอะ
หนึ่ง สอง
ไม่รู้หมูหยองพูดหรือเปล่าหมูนิสัยไม่ดี
ไม่ใช่
สองตี้ แปดคิวเว้ย
มึงมานี่ไอ้เหี้ยมึงกูแก้เดี๋ยวนี้
กับเรากับเรามีกับเรามีกับเรามี
อ่าแล้วก็กลางกลางกระแหลมมันลงกลางกระแหลม
โอ้โหไอ้เหี้ยกูสาเล็งไว้
สวยน้อง
สวย
อยู่ตรงนี้ต้อง นี่ไงจ้ะ ไม่ล็อกว่าเดินเข้าบ้านมาแล้ว
เอาดิบ้านกูอะเอาบ้านกูดิบ้านกู
อยู่ในห้อง
ไปทำ
บ้านมึงอะ
เฮ้ยไม่ตายฮะ
เอาไว้ขวา
แต่บ้านกูบันได คือบันได
เฮ้ย
กล้องไวทอก
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยไอ้เหี้ย
เกือบตาย
เหล็กตี้เองนะ
เจอหมูหยองกาปองเกือบ
กลาง
ว่าไง
แล้ว
ไม่ขึ้นหลังคารอแล้วมั้งไอ้เหี้ย
กับฟอร์มวัตตาฟัก ลงแหลมอะลงแหลมกลางๆอะ
ไม่ใช่ พี่ลองมารอเรียงแล้วนะเว้ยพี่กิต ใครอยู่เรียงมันเนี่ย
อืมพี่ดูอยู่อะ
นี่ ไอ้พวกที่นี่ลงมาก็ไม่มีตีนนะ รอติ๋มเล่นอย่างเดียว
เฮ้ยโอ้หัวใจกับกูตอนนี้ บ้านหัวตัด
จะเป็นตัดสายมือใช่ปะ
อืม ชั้นสอง
ความเล่นความเล่น
แล้วก็บ้านบ้านนี้ตัวหนึ่ง
ปืนเก่าผมอะ หนึ่งสิบหก
นอนอยู่บ้านหน้ากู
อยู่บ้านใกล้เลยใช่ปะบ้านเนี้ย
ไม่ไม่ถัดไปถัดไป
เออวิ่งมาบ้านนี้ละ วิ่งหลังอยู่บ้าน
หลังคาเหรอวะที่มันยิงอยู่เนี่ย
อยู่หลังบ้าน ไม่หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านที่หนึ่งที่หนึ่ง
หลังบ้านหลังบ้านมาบ้านใกล้แล้ว
บ้านไกลตัวหนึ่ง หลังบ้านไกลตัว
บ้านใกล้เจ็บ บ้านใกล้แล้ว
ขวายิงตรงนี้ สวยทีม
แปดคิวนอก
มากสวยมาก สวยครับ
คุณสามเหลี่ยม
พม่าชอบบวย วาย จี ก็
เอาครับ
มันได้แชมป์ อี ดับเบิลยู ซี ล่าสุดก็ต้องอย่างนั้นแหละพี่ ผลงานมันก็บอกอยู่ว่ามันดี
อืม
มีดุ้ง ดุ้งหนีมันดูอะไร
ผลงานมันฟ้องไงคนดูทำอะไรไม่ได้เว้ยอืมอย่างนั้นแหละ
อืม
ก็ให้อวยไปแต่สุดท้ายก็ไม่ได้มาพี เอ็ม จี ซี นะไม่เจอนะ
อืม
ไม่เดี๋ยวคนดูรออวยแวมไพร์เลย
หืม คนดูเขาไม่ได้อวยเขาเรียกว่าเขาดูเกมเป็น
อืม
คูณสี่เลยอีกอันหนึ่ง
เอาเอาเอาพี่เกดเก็บให้หน่อยพี่เกด
อืม
เฮงค้าว่าไงครับ มาเฮงค้าอะไรเนี่ย แม่งเรียกเรียกเหมือนเรียก daddy เลยฉันเป็น daddy เหรอเนี่ย เรียกเหมือนฉันเป็น daddy เลยเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
หยดน้ำตา
ทำไมไม่ได้มาคัดไม่ผ่านครับคัดโซนบ้านตัวเองไม่ผ่านไม่ได้แชมป์ครับ เป็นทีมอะไรไม่รู้อะได้แชมป์
จบ ที่สอง
บี จี
มีชื่อ
บุเรงนองเกมมิ่ง
บุเรงนอง
รอดูไอ้เฮียอะไอ้ยัดห่า
ไผ่พยาธา
ที่มันยิงดุ ก็ไอ้ทีมบีจีอ่ะ
ขอบคุณน้องขวัญครับ
พี่เฮงข้าวหวังปีเจ้ากูอะไรเนี่ย
โอ้ย thank you เวเกต้า thank you เวเกต้า bro เวเกต้าแล้วก็เวเกต้า
หมดโควต้าแล้วอะไรวะ
โทนี่มีอาเซียแหลมนะ
เฮ้ย
มีอาเซียอ
ทำไม
เจอ
ยู่แล้วโทนี่
มัน
พี่วอบ้างไหมหายไปเลยไม่เออ
คนรู้คนรู้แล้วไงก็ดูเรียกสิเรียกเฮงค้า
ในรถนะเพลง
ดูเรียกสิเรียกมันเรียกฉันเรียกฉันเป็น daddy เลย อะไรนะพี่เกต
พี่วอไม่รู้ไปไหนครับ
ในรถในรถคูณสี่ในรถ
โอเคครับ
หมดน้ำตาเสียไหมฉันยัง
เรียกมันฉันเป็น daddy เลย
คงอยู่
ให้เขาไปใช้ชีวิตบ้างเขาทำงานหนักมาแล้วพี่วอ
ได้คุณสวาสาม
เฮงกับโทอายุกันโทอายุน้อยกว่าสองปีครับน่าจะไปสองปี
มีอาการอยู่มั้ง
อืมอืมอยู
ในรถเวฟ
่
ขอบคุณน้องขวัญครับพี่สม
เองอะไร
ได้ละได้ละ
ส้ม
อะไรครับพี่ชาลาล่า
น้ำมัน
มีอะไรหรือ
เติมให้
พี่เกตเติมให้หน่อย
ในที่เกียจขนาดนั้น
ผมจำแม่น้ำอยู่พี่
ตัวปิดอยู่เลยวะ
วันนี้เกมกูไม่ค่อยกระตุกเลยวะเฮียกูสบายใจอ่ะ
ดีแล้ว อย่าเป็นคนน่ารักน่าเอ็นดูอ๋อ
เออ
แล้วไปแล้วไปแล้วไป
เกมมาออกไปแล้วพี่เฮีย
ถือว่าได้ถือว่าได้
เพลงลายงี้ตอมอมีคนมาไหม
เอ่อมาอยู่ฝั่ง ฝั่งนี้เข้าวงพี่ กราฟผมอะ
จริงไหมเนี่ยพี่ต้องเชื่อเองไหม
ท้ายเครื่องก็มีท้ายเครื่องก็มี ฝั่งซ้ายก็มีมีมีเหมือนกันฝั่งซ้ายก็มี
อ๋อละเอ
แต่จะมีน้อยกว่าฝั่งกราฟผมอะฝั่งกราฟผมมันตัดรถไฟฟ้าหมดเลย
ไอ้เหี้ยเมืองน้ำเป็นคนฟาร์มมะเนี่ย
เมื่อกี้ลงรถอะไรวะ
เป็นสาวหวานพูดพอนุ่มนิ่มอ๋อดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
กูพูดในโรงรถเลยอ่ะ
โอ้ยมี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 อยู่ในโรงรถ
เฮ้ยมีคน เจ็บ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 
ออกตวง
โอ้
มีตัวเดียวแล้ว
What?
กำแพงเลย
พี่กิตพี่เว็บพี่เว็บ
ตวง
อุ้ยฟีดอะไรวะ
โอ้โหโดนเน็ตว่ะ
เฮ้ย อยู่ไหน
มีตรงนี้ตวง
Watch out!
เดินไปใส่ ใส่ตรง
ไอ้กูติดบั๊ก โอ้ชีวิต
เฮ้ยกูอีเจ็บแล้วไม่ตาย
โอ้โหยิงไม่โดน
ตัวมาตัว
เดี๋ยวตัวไกลฮะ
สวยพี่
ตัวเดียวตัวเดียว ขวาขวาเฮงขวาระวัง
เจ็บแล้วเฮง
เออ
เออ
ตัว
คานเข้าบ้านเข้าบ้านวิกฤตคานเข้าบ้าน
ไอ้เชี่ยโดนเน็ตไอ้สัตว์
กูติดบั๊ก
ไอ้กูยิงมาสองนัดไม่ตายตัวพี่เว็บยิงไอ้สัตว์พ่อมึงอึดชิบหาย
ไม่กูยิงไม่โดนกูยิงไม่โดนกูยิงไม่โดนเลย
มันไม่ได้เป็นที่นั่นแหละไอ้แว่นกูเป็นตลอดเลยเนี่ย
เป็นไร
ติดบั๊กรถเนี่ยมันไม่ได้เป็นที่เอกับมัดจ้างแล้ว
ปิดประตูให้หน่อยเดี๋ยว
Watch out!
ใครเล่นเปิดออโต้แล้ว
อืมอืม
เกือบแล
อื้
วความหวังอยู่ที่ฉันด้วยเมื่อกี้
ม
กูลงรถมาแล้วกูเดินกูเดินไม่ได้มันติดรถอะ
<laughs> แล้วผมแพ้เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ถ้าผมแพ้เมื่อกี้พี่จะทำอะไรผม
ไม่ทำอะไรถ้ากูโดนซ้ำอ่ะค่อยค่อยค่อยทำอะไรเมื่อกี้
ลบไง
ติดประจำทางนี้
อ๋อก็คือ
กูสาห์เดินมาจากตรงนู้นอ่ะเพื่อมาช่วยมึงยิงตรงเนี้ยแล้วมึงก็เดินโยกหนีกลับไปอ่ะ
แต่ก่อนไม่เป็นนับวันเกมแม่งยิงบั๊กเรื่อย
ไปไปกันทุกคน กูก็เลยไปสักไกลพี่กิตบอกว่าอยู่ขวาตัวหนึ่ง กูก็วิ่งไปฝั่งนู้นเลย
หูตอนแรกมันอยู่ขวาหนึ่งแต่หูที่ดับ
ลุย
เอ้ยไอ้แค่บาระเบียงมี
โห
ระเบียงเฟส
รู้เรื่อง
ชั้นสามเลย น้องน้องน้อง
โหหล่นเลยเหรอไอ้เหี้ย
ไม่รู้มีป่ะนะ
กลางไป
นี่อีกไหม
ๆไม่โผล่ตัวเดียวเองวะ
ไม่ชัวร์ ไอ้เหี้ยกดยอมตายเลย
ดักซ้อม
โอ้โห
มีคนฟาร์มมาซ้ายอ่ะ
มันสเกลให้เพื่อนหรือเปล่าวะ
ไอ้นี่เก็บแรงครบสูตรเลย มีไงเนี่ย
เฮ้ยใน
ปืนคกอะ
เฮ้ยในเมืองสโมคขึ้น
ตะบนสโมขึ้น
กำลังไป ผมจริงเว้ยฟุกเมื่อกี้
ฝั่งขวาสโมขึ้น
Watch out!
เนี่ยตีนี้วะเนี่ยตีนี้ป่าวะ
Watch out!
เนี่ยก็อยู่ในเมืองวะ
เมื่อเช้ารักกันดีตอนนี้มันให้ฉันเป็นหนึ่งแถวแดงเลือกทุก
เนี่ย เอ เค วี อ่ะ
ไม่รู้รักกันยังไงอ่ะ
หมดหมดตีหนึ่งหมดตีหนึ่ง
หมดแล้วตีหนึ่ง
เฮ้ยมานี่ดิทีม
ขับ ขับบักกี้เอ้ยขับ ขับทริปข้ามมาคันนึง
เฮ้ยเชี่ยมีกี่ตี้เนี่ย
ระวังตายนะเล่นใน
ไอ้เหี้ยเยอะชิบหายเลยวะ
คนใน
เมืองอ่ะ
วันนาย ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ผิดนั่นเหรอวะ
ตามมา
Watch out!
โอ้ยเหี้ย
ไอ้ที่รถทิพย์อะที่ผมยิงอะ
ตรงไหนบ้างไหนไอ้สัตว์
ตึกไอ้เหี้ยไม่รู้เต็มเยอะไปหมดเลยค่ะ
มันตึก
Marked a
หลาย
มันตัว
ไม่กล้า
อ่ะหลายอ่ะ
location.
เข้าไปดิไอ้เหี้ย
หลายเลยอ่ะ
On my way.
<laughs> อยู่ข้างนอกดี กว่า
Marked an open door. Watch out!
ปีนลง
ข้างตึกน็อก ข้างตึกน็อกแล้ว
ไปหาซ้ำให้
ข้างตึกมีตัว
Watch out!
ผมกี่ตี้ไว้เหี้ยมันเยอะจังวะ
เหลือสอง
พี่เวฟไม่เล่นในเมืองแล้วเว้ยพี่ผมไม่เล่นในเมืองกับพี่นะ
เออเออ
บอกก่อนนะ
ลุกนอนกัน
ตึกเนี้ย
Watch out!
ลืมเลย
สองตัวตึกขาวตึกฟ้าโดดไปแล้ว
Watch out!
ไม่มีเสียงสักแอะ
โดดไปหาตึกนั้น
Marked a location.
น่าชุบกันมั้ง คนไทยเหลือแค่สองตัวพี่ผมยิงตายไปสอง
อยู่ตึกเนี้ย
Marked a location.
นอนลุกนอนลุกนอนกัน
ติดตี้มันไปไหนวะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
กูปล่อยแล้วไอ้เหี้ยกูปล่อยแล้วไอ้เหี้ยกูไปนะพี่เว็บ
เจริญพร
แม่งโดนกูดัก
เบ้อย่างนั้นมึงเอาไปเลยผมยิงตายไปสองคนไทยอ่ะเอ้ยเอาไม่ไม่ดึงไม่ดึง
อะไร
เอาหมด
ตาย
ตาย
แล้วหมดแล้วอยู่ท้ายเมืองอยู่ท้ายเมืองเอพม่าอยู่ท้ายเมือง
แล้วตายแล้วคนไทยตายแล้ว
ตึกไหนแล้ววะไอ้เหี้ย
อยู่ไหนแล้วพี่ มันยิงไวสั้นอ่ะเสียงโคตรเบาเลย
Watch out!
ไกลๆนู่นน่ะ
ไวสั้นเสียงยังเบาอ่ะ
โอ้ยเนี่ยไอ้เหี้ยไม่เหลือสัตว์
เออผมก็ลืมนะว่าผมมีปืนโคกคนดู
ยิงกู
ไม่เห็นวะ
ออกเลย
ไป ไปนะ
แม่ง
ยังอยู่นะ กระสุนเหลือสี่สิบหกสิบวะ
ตบรถที่มาเก็บได้มันเป็นร่อง
ใช่คนแล้ววะ
แต่รถกูติด
แน่ใจนะ
เองมารับพี่ด้วยนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ถ้ากูดักมันมันมันจะด่ากูบอกว่าวะ
ด่าแน่นอน
<laughs> เอ็งสนใจ ได้ปะ
ทำอะไร
เหลือตัวเดียวครับดัก
เข้าวง
ไปคนจริงด้วยไอ้เหี้ยตอมามีคน
อืม
รอได้นะรอโทนี่ไกล
ตัวท้ายอะ
มันกล้าเข้าตอมอได้ไงวะไอ้เหี้ยรถจอดเออขนาดนั้น
อ้าว หายไปไหนวะ คนดูมันแค่คนใช่ไหม
โทนี่เห็นอะไรลูก
มันคนหรือมันเอฟเฟกต์กล่องวะ
โทนี่เห็นอะไรลูก เอฟเฟกต์กล่องเปล่า
ไอ้เหี้ยต้องเข้าวงเว้ยรู้เว้ย
ไอ้พม่าไอ้เหี้ยพม่าพม่าวะถงพม่าปะตรงเขียวๆอ่ะ
เออตรงตรงตรงพม่า
อืม อืม
มันไม่มีรถนั่นน่ะตรงเมืองฝั่งที่มันอยู่กันน่ะ
มันมีแค่ฝั่งไอ้ที่ไทยอะ
คนดูไม่ใช่คนใช่ไหมคนดู
รถอะ
พอเวลาไข่ทิ้งมันจะดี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 ขึ้นดีขึ้นถ้าตัดไข่ทิ้งมันจะดีขึ้นมันอยู่ที่นิสัยแมวอยู่แล้วอ่ะถ้านิสัยแมวมันเป็นอย่างนั้นอยู่
บ้านกูมี เป็นล้าน
ไปเฮงรถมา
แล้ว ไอ้ยตมข้ามาเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พม่านะไม่ใช่พม่านะลายตม ดอมนะ
กล่องเหรอโอเค เอฟเฟกต์อย่างเวอร์
หมดหมด
โอ้โห
บ้านกูเป็นล้านเลย
ล่นไอ้เหี้ย นอกวงพี่ สี่สิบวิสบายกูยังไม่ได้ตีมหรอกครับกูยังตีมอยู่ไม่ใช่เหรอ
รถมันเปิดบนเนินหมดอะ ปีนอยู่
ไปมาแล้วเฮง
Watch out!
ได้เสื้อขาว
เฮ้ยเอาเอาไอ้เก็บมือผมมันใจพม่าว่ะกลัวพม่าก่อน บุรีน้องเกมมึง ผมลุยไปไหนแล้วพี่
เข้าขวา เอาไปนู่น ละ
Watch out!
มันรู้มึงไงโซ มันก็เอารถ บ้านแดงชั้นหนึ่งตัวหนึ่งวิวดูอยู่ข้างหน้าประตู
จะขับข้ามสะพาน
ไปไหนแล้วเฮง
สโมกล่องเอ้ยสโมกจากคูเป้
จะขับสะพาน ไอ้เหี้ยขับรอดว่ะ สองตัวนะเว้ย ไอ้มันน็อกอีก
ตัวขึ้นก่อน
โอ้ยเฮ้ยทำไมเป้ากูสะอาดขนาดนี้วะเหี้ยเนี่ย
ตายแล้วมันโดนสะพาน
ขึ้นคูเป้อะขึ้นดอมแล้ว
เหี้ย ไปเล่น
อืมตายแล้วโดนสะพานโดนสะพานตายแล้ว
มันโดนสะพานตาย
บอก
ตัวเราไม่ตก เข้าไปบ้านคู่อะ
กระตุกไอ้เหี้ย
อ๋อเหี้ย
ยาวยาวยาวขับยาวเลยขับยาวเลย
โทษพี่
เฮ้ยรถจิ๊บตัวท้าย
บ้านมีพี่กิ้วไอ้เหี้ย
รอดอยู่พี่ได้อยู่ กำแพง
สั่งใช้
น้อง
คูเป้ใครขับวะ
เมื่อกี้ฮูเป้วนกลับมา
เออ
เออ
Watch out!
จอดอยู่นะ
ตรงนี้สโมกขึ้นด้วยเป็นร่อง
อืมมีบักกี้ด้วยมีคูเป้อีกคัน
มันโดนยิงเหรอ
ลงไปนะ
ราคาได้
ตายเลยดิ
ไอ้คุปเป้หลังมา
ตรงพี่เรา
มีคูเป้อยู่ซ้ายมีตัวนึงมีตัวนึง
I need a scope.
ล็อกหลัง
อืมหมดละ
หมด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 
ไอ้เหี้ยอะไรตรงเนี้ย
รู้แม่งมัวซั่วซั่วที่ไหน
โอ้ยยิงไม่โดนเลยโอ้โห
ฝั่งกูสโมคขึ้นฝั่งไกลๆเลยอะ
ว่าไงบ้าง
สโมคนานแล้ววะเอ้ ยปอมขึ้นมา
Watch out!
ขับขึ้นเขาขับขึ้นเขา
ปอมขับขึ้นมา
รถขับมา รถขับมา
เราไปช่วย
Watch out!
เนินนี้เนินนี้
เฮ้ยหลายหลายคันนะหลายคันนะจอดคันหนึ่งตรงหิน ไปเท่า
ขวาบนตัวนึง
บ้านซ้ายขับมาเหมือนกันนะ
ซ้ายครับ
สองเจ็ดที่หลุดไป
ลงละ
สวย
หินตัวนึง
ต้อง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 
เมื่อกี้หน้ากูเข้ามา เมื่อกี้ขับไปพี่
เลยแล้ว
ต้องหินดาเซียมีนะ
หินดาวเซียน็อกแล้วโดนเวฟเหยียบ
จอดบ้าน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 พี่จอดบ้าน
อยู่ในบ้าน
ในบ้านเลย
ในบ้าน
สวยบวกเว้ยเกมนี้บวกเว้ยเกมชอบกินหมูหยองหรอไม่ใช่ครับ เห็นลูกชายฉันตอนเห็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 น
โกดังมีมั้ง
ลูกชายแกดำจังวะ
เออสามชั้นมี
ตัวทีนะอ่านมันไม่ค่อยทัน sorry my bad
หน้าโกดังตัว
นี่ไงวะ
เดินออกมายิงโล่งจังเลยใช่หน้าโกดังเลยครับ
โอ้น้ำมันหมดโอ้โหเชี่ย พี่เวพี่รับผมไหมใครก็ได้รับผมไหม ขอบรับพี่พี่เกมในตัวบางเดียว
ไม่ไม่น็อกไอ้เหี้ยบ้านสามชั้นน็อกอยู่ทุบอยู่ตรงบันไดชั้นสาม
พี่เกดพี่รับหน่อย
กำลังไปเติมกำลังไปเติมกำลังไปเติม
โอ้ยเหี้ย damage สัตว์ โอ้สามตัวเหี้ยบนโกดังตัวเดียวสามชั้นตัวนึง
เที่ยวดังก่อนพี่
นี่กูดังเลย กูดูสามชั้นให้
What the fuck
เอ้ยโกดังสามชั้นสามตัวไม่ผิด
เน็ตมาเฮง
เอ้า damage สัตว์
Watch out!
อยู่นั่นนี่
ข้างหน้านี่
ชั้นหนึ่งตัวนึง
น้องยาก
ชั้นหนึ่งครับ
เดี๋ยวสองตัว
ไฟขึ้นหน้าไปได้เอ้ยประตูอะ
เจ็บแล้วนะ ตามมาเยอะละปลาชั้นสองให้หน่อยดิ
เอ้ย
ร้อยตัวร้อยตัวเหลือตัวเดียว
บันไดชั้นสอง
พอเจอคนจริงๆหล่น มึงมึนเหรอไฮปิงอะ
เพื่อ เหลือสี่ตัว
เห็น สัตว์โวยตกไป
ไม่เป็นไรนะ
ในเมืองมั่งเหลือแค่ในเมืองก็ระวังมัน
เฮ้ยมีตัวเฮ้ย
Watch out!
ล่อมกันนะเว้ย
มีตัววิ่ง
Marked a location.
เออ รักไอ้ตีหนักเขามาเอา
เฮ้ยมีตัวว่ายน้ำว่ายน้ำเลยนะเว้ย
Watch out!
น้อยยังเห็น
อืม
ไม่
ไม่มีรถด้วย
ไม่จริง
ตีที่ในดับพม่า ไอตีในดับพม่า
ว่ายน้ำอยู่เห็น เอา เลย
Watch out!
น้ำมันใสนะเห็น
ตอบบัตรโนการ์ดบัตรทีสโตนสเตลเพ
ได้แล้ว
สโตนโนเพพับ้จีอันนี้
โอ ยแม่นหลา
มาโบ
ด
เฮ้ยเรายิงในน้ำตั้งเยอะโทนี่มัน damage มันเบามันไม่เรียกว่าลาดเขาเรียกว่าช่วยยิง
เออ
อ่าโอเคโอเคโอเค
เฮ้ยได้เนี่ย
damage มึงยิงไกลๆมันจะยิงเข้าได้ไงเรา
โอ้ โอ้คิวละ
ไอยตัวท้ายเอาเอาให้กูเอาปืนคกยิงมันดิ
สิบหก หก โอ้ยี่สิบ ยี่สิบ
ทำไมได้ตังค์เหรอ
ไม่กูอยากลองไอ้เหี้ยกูยังไม่เคยยิงเลยปืนคกอ่ะ
สามสิบแล้วเออสามสิบกว่าแล้ว
เอ้า คุณนึกว่าจะได้ตังค์ไอ้ยตรงกูตรงกูใต้สะพานลูกตีขึ้นตรงนี้
ยิงไม่ได้ไอ้เหี้ยเป็นพก
ยิงยังไงอะมึงยิงเลยงั้นน่ะไอ้แว่น
<laughs>
ในใต้สะพานมีลูกตีนขึ้นตอนกู
Watch out!
มันอยู่ในร่องร่องซ้ายหรือเปล่าเฮงในร่องอ่ะ
ขับผ่านอ่ะ อืม
ลองฝั่งไหนดีกว่า
ไม่
ขึ้นมาแล้วขึ้นซ้ายแล้ว
เสียงเสียงอยู่ขวา เสียงอยู่ขวาเฮง
ทัวร์ลงทัวร์อะไรลงกัน ห้าร้อยหรือเปล่า โอ้โหไอ้ที่กลับมาจุดเดิมตอนที่กูได้ไก่เกมแรกอ่ะกลับมาจุดเดิมเลย
ยังเลยไอ้เหี้ยภารกิจอะ
ไอ้ที่อะไรตั้งนานกลับมาจุดเดิม โอ้เรนบูสิบหกคิวเลยเหรอร้านคนอื่นมันเนี่ย
โอ้เหี้ยยิงไม่ยากเลยที่ว่ามันมีเส้นอย่างเงี้ย มันยิงอย่างง่าย
ยิงไม่ยากยิงไม่ยากยิงไม่ได้
กดกดเด้งก็ยิงง่ายแล้วไอ้เนี่ยวัชชา
ยี่ห้ายี่ห้ายี่ห้า ยี่ห้าสามสิบสามสิบแปดคิวพี่ ผมส่งเลขบัญชีไปนะพี่พี่ประยา